อ่ะ1 2 3ทำอะไรคะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะแม่แกะให้ แกะแล้วกินแกะแล้วกินเข้าใจไหม
แม่ ให้น้องกินนี่เถอะ
โอเคแกะแล้วต้องกินนะคะ
แล้วให้น้องกินด้วย
ได้
น้องสงสาร
นี่ค่ะ
น้องมองอยู่เนี่ยว่าน้องจะกินอะไร
อือหือ อ่ะ น้องจะกิน
แม่ มันหัก
อ่ะก็เอามาแบ่งน้อง
ยำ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 
ยัมมี่
อืม
แม่กินมั่งแม่กินมั่งขอกินหน่อยเอานิดเดียวเอานิดเดียว
ได้ไหม
ไม่เอาเอานิดเดียว
อะไรแม่ต้องแกะเอง มันอยู่ข้างแม่
โอเคค่ะ
แม่
ระหว่างทางนะคะทุกคนเราก็กำลังที่จะไปหัวหินนั่นแหละแต่ว่าก็ระหว่างทางก็มาดูอิริยาบถนะคะลูกสาวของเรานะคะในวัย3 ขวบ 7 เดือนนะคะว่าจะเป็นยังไงก็ค่อนข้างที่จะ กำลังตามวัยนะคะทุกคนค่ะ ตื่นนอนแล้วนะคะน้องซิลินนะคะก็เมื่อกี้นะคะน้องตื่นแล้วก็จังหวะที่เค้กลงไปซื้อชุดว่ายน้ำพอดีน้องก็เลยได้ห่วงยางม้าโพนี่มานะคะ1อันเนาะเดี๋ยวเค้กโทรไปถามที่โรงแรมแล้วว่ามีสูบลมให้ไหมที่โรงแรมมีนะคะตอนนี้เรามาหาซื้ออาหารกินที่ชะอำนะคะ ความจริงที่โรงแรมก็มีเนาะแต่ว่าก็อีกราคาหนึ่งอะ
คนละบรรยากาศ
อ๋อคนละไม่โรงแรมติดทะเล
เหรอ
ใช่
ติดอ่ะ
ติดทะเลเลย
เดียวเนี่ยเหรอ
ตื่นเต้นไหมลูกแล้วพี่ที่ร้านชุดว่ายน้ำเขาใจดีมากเลยนะคะเขาแถมอันนี้มาให้ซิลินด้วยซิลินโชว์ที่ตักทรายดิลูก
ซื้อตรงไหนเอ่ย
ตรงไป เขาแถมที่ตักทรายให้ซิลินด้วยค่ะโดยที่แบบว่าพี่เขาให้เลือกเลยนะคะว่าจะเอาอันไหน น่ารักมากเลยอะค่ะ
นี่ไหม
ไม่เอาเอาร้านที่เคยซื้ออะเธอมันจะอยู่ที่ ร้าน
ไม่ได้รู้ไม่ใช่
12ชื่อร้าน12อะ เจ้าของร้านเป็นเก๋ๆนี่เราอยู่กันที่ชะอำเรามากินข้าวกันนะคะทุกคน แล้วก็ไปซื้อชุดว่ายน้ำมาใช่ไหมแล้วพี่ร้านชุดว่ายน้ำอ่ะเขาน่ารักมากเลยเขาแถมที่ตักทรายมาให้ซิลินด้วยนะคะซิลินก็เลยมีของเล่นเลยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะไปโรงแรมกันนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งบ่ายโมงเนาะเราเข้าพักตอนบ่าย 2ค่ะซิลิน happy ไหม เฮฮาหน่อยดิเฮฮาหน่อยเฮ้ เฮ้ ซิลินเฮ้ เย้ ทุกคนคะ เป็นไงคะ เมื่อเช้าผมยังไม่พันกัน ตอนนี้ผมพันแล้ว เป็นไงคะทุกคนก็คือเพิ่งรับศึกกับ อะไรนะเธอ กินข้าวริมชายหาดไปนะคะ ตอนนี้ก็ศึกต่อไปนะคะ ก็จะไปโรงแรมแล้วค่ะ ทุกคนค่ะได้เวลาแล้วค่ะ เฮ้ยฉันจะได้สวยไหมเนี่ย ได้เราโทรมาไหมอ่ะใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ
ติ๊กตัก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 
ค่ะ ซีลินไปสวัสดีค่ะ
สวัส
อืม
ดี
ยังค่ะ ยังไม่ได้เอาลง เดี๋ยวกำลังจะเอาลงค่ะ เห็นพี่เขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะลงมา
อ๋อได้
ค่ะ เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ Kids Club จะเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มนะคะ
อืม
ในโซนฝั่งทางด้านนู้นจะมีเป็นในส่วนของมินิกอล์ฟนะคะ
ว้าว
มีทั้งหมด 18 หลุมค่ะ ในส่วนของตัวมินิกอล์ฟนะคะ ก็คือจะเป็นแบบ plus golf ทั้งหมดเลย เด็กๆสามารถเล่นได้นะคะ ตรงนู้นก็คือถัดไปจากนิดนึงจะมีเป็นสนามพิกเกิลบอลแล้วก็สนามบาสเกตบอลเทนนิสคอร์ตด้วยนะคะ
อืม
อุปกรณ์เช่นกันค่ะเช่ายืมได้ที่ Kids Club ทั้งหมดเลย
อื
ส่วนสระเมื่อกี้ที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นสระวิบิตที่อุ้มแจ้งว่ามันจะค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ
ม
ยังไงเดี๋ยวรบกวนสวมชูชีพก่อนเล่น
อ๋อ
จริงๆ เรามีชูชีพบริการให้ด้วยนะคะ ทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะ
อ๋อค่ะ อ๋อมาวันเดียวจะพอไหมเนี่ยซีริน
เดี๋ยวนะคะมีสนาม playground ด้วยข้างหน้าที่เห็นอยู่จะเป็นในส่วนของตัว
<laughs> อืม
Kids Club นะคะ Kids Club น้องทุกครั้งที่เข้าใช้บริการต้องรบกวนให้น้องใส่แมสด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เรามีกิจกรรมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ จะมีข้างในนะคะใน Kids Club เลย เดี๋ยวเช็คตารางกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะคะ หรือว่าเมื่อกี้ Survivor Kit ที่ให้ไปนะคะ จะมีตารางอยู่
ขอบคุณ
ส่วน 4 โมงจนถึง 6 โมงเย็นทุกๆวันจะมีเป็น snack time เซตให้กับน้องทางด้านหน้า Kids Club เลย ตรงนี้จะเป็น complimentary ให้นะคะสำหรับเด็กนะคะ
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณ
ส่วนห้องอาหารจะทานที่นี่เลย White Oven นะคะสำหรับ breakfast นะคะ อย่าลืมนำแมสไปด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ชั้น 2 ของตัว White Oven จะเป็นไฮโซบาร์ค่ะ ตัวไฮโซบาร์ตรงนี้จะเสิร์ฟเป็นในส่วนของค็อกเทลหรือว่าเป็นบาร์เป็น rooftop ของเรานะคะ
อ๋อ โอ้ย
อันนี้มี happy hour อยู่ที่ 4 โมงจนถึง 6 โมงซื้อ 1 แถม 1 ในส่วนของแอลกอฮอล์นะคะ จะเป็น1แถม 1 เป็น soft drink ก็ได้หรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ก็ได้เหมือนกัน
โอ้ย
ส่วนสระว่ายน้ำตรงนี้น้องเล่นได้เหมือนกันค่ะ ตอนช่วงเนี้ยค่ะที่ลม
มานี่เราจับให้มา เอาแค่ตรงเนี้ยได้ เอาแค่ เอายืน อ่ะ
อ่ะพี่ตีเอาม้าเรามาพี่ตีเอาม้า เราขี่อย่างล้มเลย อ่ะตีขาเก่ง โอเค ไป
ตอนนี้ซีรินเขาก็มานั่ง rooftop นะคะ โอ้โห อ่ะไหนมาพาเดินรีวิวดูหน่อย ไปทางนู้นข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าเป็นแบบไหน ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นตึก2ชั้นเนาะ ข้างบนก็จะเห็นแบบวิวทะเล แต่คือว่ามันมืดมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ปิด5 ทุ่มนะคะ โซน rooftop เอาเต้นหน่อยค่ะ เอ้ยไหนอันไหนอันไหนอันไหน ไม่รู้อ่ะลูก <laughs> เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ น้ำ อ๋อ อ๋อ เป็นโซน อ๋อ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงแรม เป็นทางเข้าโรงแรม จ๋า